อ่ะ สบายดีทุกคนเนาะตอนนี้กะบ่าวอึ่งเขยผู้ไทยก็ได้เดินทางมาฮอดเซโนเป็นที่แล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศก็คือฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเนาะเพราะว่าพายุเข้าพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่ามันสิ ตกแฮงส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเลาะตลาดอยู่เซโนเนาะพี่น้องเนาะ นี่มองรถวีโก้แล่นเข้านี่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิ พาพี่น้องย่างเลาะ ชมตลาดเซโนเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องไปติดตามบรรยากาศนำกันพี่น้อง ก็ถือว่าบรรยากาศก็ เย็นอากาศเย็นพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เวลาอยู่ตกอยู่ประมาณสิบสองโมงกว่าๆแล้วพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเลาะตลาดเซโนได้พี่น้อง อ่ะพี่น้องบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่แม่นสถานที่จอดรถหลังตลาดเนาะพี่น้องหลังตลาดเซโนเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนย่างเลาะเข้าภายในตลาดเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวสิพาทุกคนย่างเลาะชมเนาะ
จุดบริเวณนี้ก็ส่วนหลายก็สิเป็นพวกเสื้อผ้าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเสื้อผ้าผู้ใหญ่แล้วก็เสื้อผ้าเด็กเนาะพี่น้องแล้วของใช้ของอัน
บ่
ชีวิตประจำวันเราคุมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าซอยเส้นนี้ก็ส่วนหลายสิเป็นเสื้อผ้าแหละพี่น้องหลายกว่า นะเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเลาะชม
ได้ยังบ่อ้ายส่งเสื้อบ่อ้าย
อ่าตลาดเซโนไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
ซื้อหยังซอย
ยัง
ได้ยังบ่ยัง
บ่ได้เอา
ได้ยัง เนื้อส่งเสื้อกัน
เข้าตลาด
เอ้ยซื้อหยังจัดก็
อ่าซอยเส้นนี้ก็แม่นที่ว่าเขาเจ้าแม่ค้าชาวขายเพิ่นขายอั่นข้าวเปียกเนาะพี่น้องขายเปียกขายข้าว ผัดหรือว่าอาหารการกินต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิอยู่หว่างโซนนี้พี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
ได้ได้ดังหน่วย
<laughs> อ่าพี่น้องโซนนี่ก็สิเป็นโซนที่บ่อนรับฝากรถจักรเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่ว่าเข้ามาซื้อของอยู่ตลาดเฮาก็เอาเข้ามาฝากโซนนี้พี่น้องรถ อ่าพี่น้องเฮาก็สิไปเอาอ่าโทรทัศน์เนาะพี่น้อง อยู่ร้านที่ว่าให้เขาเจ้าซ่อมเนาะ เอาหลังจากเราโทรทัศน์แล้วเรียบร้อยเฮาก็สิเดินทางกลับพี่น้องบัดนี้
จะเอาเมื่อจังไดจะหมัดไปบ่
บ่แล้วก็ตั้งใส่ทั้งหน้าเมื่อโดดแล้ว เมื่อเด้อเอ้ยเด้อว่าเนี่ย ถ้าว่าเขาสิเอาหน่วยใหม่ก็สิมาหา
โดย
เออเทิร์นก็ได้บ่
ก็ได้แต่ว่า มันบ่มีสมันแหละของเรากัน
เออ
สมันคือกัน ซ้ำนี่หันสิตื่นมาอยู่ประมาณอยู่ว่างหกพันห้า
หกพันหาจอสำคัญอยู่บ่ โดยโดย
อะไรคือในหาร้อยถ้าว่าจอเพเลยแม่นถือว่า
อันยังเขาเอิ้นหยัง
บ่เป็นตาแปลง
ไอศครีมบ่
โดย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 
แบบใดก็อย่า
โดยโดย อ่ะทุกคนตอนนี้ก็จะได้เดินทางกลับเด้อทุกคนเนาะ โทรทัศน์เฮามาส่องก็ถือว่าส่องบ่ได้พี่น้องเลย อ่าโทรทัศน์อ่าจอมันเป็นเส้นเนาะสร้างบ่แนะนำให้ซ่อมนะพี่น้อง
อ่ะพี่น้องบ่าวอึ่งเขยผู้ไทยก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องหลังจากพาพี่น้องมาชมบรรยากาศอันตลาดอยู่เซโนเป็นที่แล้วเรียบร้อยเนาะเฮาก็สิได้เดินทางกลับแล้วล่ะพี่น้องเนาะ
โอ้ โอ้อยู่ โอ้ใกล้สิฮอดยามไร่ยามนาเลย ซื้อเครื่องสีข้าวไปแล้วบ่
เอ้าผู้ใดที่เข้าชมช่องแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง